ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Evolve Stage 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้กลับมาใน Assault Hero เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ารอบที่แล้วเล่น Panel ไปเนาะรอบนี้ผมคิดว่า จะมาเล่น ตัว เลนน็อกซ์นะครับ เป็นป้าหมัดหนัก คือต่อยแรงมาก <coughs> เล่นดอกเนี่ยก็จะเน้นไปทางด้านของ Close Combat ซะส่วนใหญ่ก็ มันจะเป็นเหมือนมือติดเจ็ตอะไรสักอย่างผมไม่รู้เหมือนกัน คือต่อยสะสมเกรดไปเรื่อยๆก็จะต่อยแรงขึ้นเรื่อยๆ <laughs> แล้วป้าแกต่อยหนักมากหมัดหนักมาก สุดยอดไปเลย เหมาะกับคนเหมาะกับคนขอไปเหมาะกับคนสายบูครับ ป้า ผมว่าป้าใช้นี่ดีวะยังไงมันก็ต้องบวกอะเนาะ แล้วก็ ใช้อะไรดี คิดหนักกันเนี่ย <laughs> เอาเป็น reduce damage แล้วกันนะครับ ส่วนอันนี้ ป้าแกเป็น ต่อยหนักก็ควรจะใช้ direct damage อันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้ผมจัดตามใจชอบ เพราะฉะนั้น <laughs> หา meta เล่นอย่างผมยากผมแบบเล่นตามใจฉัน <laughs> เดี๋ยวเรามารอดู monster กันว่าเขาจะเล่นตัวอะไร ตัวอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่คาเคนนะเอาจริงๆ <laughs> ส่วนทีมเราก็จะมีเอเมดนะครับ มีคาร์บอทแล้วก็มีแจ็คโอเวท
Think I
โอ้ย
What?
เวทเยอะครับ
Well,
แต่คนนี้รู้สึกว่า
maybe you might
เคย
related.
สู้ด้วยกันครั้งหนึ่ง
Between Kyra and maybe a few others,
เล่น monster เก่งมาก บอกตามตรงว่า โอกาสแพ้มีเยอะครับ แต่ว่านั่นแหละครับ มาเพื่อความมันนะฮะ แพ้ชนะไม่สำคัญมันอย่างเดียว
Being a genius, you know. I sort of assume I can fix everything.
Okay, well, let's just say I'm maintaining an open mind.
That's a useful quality in a man.
ไปโดดไปเลย คือการเล่น monster เนี่ยมันดีอย่างตรงหนึ่ง มันดีอย่างตรงหนึ่ง ดีอย่าง ดี <laughs> ลิ้นพัน เอาใหม่เอาใหม่ ดีอย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่เราไม่ต้องพึ่งเพิ่มทีมมาก ก็คือเราลุยเดี่ยวเนาะ monster <coughs> วัดกันที่ความเก่งของเรา เพราะฉะนั้น <coughs> ก็คนที่ชอบสายโซโล่ก็จะ ไอ้นี่ไป ก็จะเล่น monster ซะส่วนใหญ่ทำไม ทุกคนแลดูวับวับ น่าจะเน็ตผมเองอันนี้ ถ้าถามว่าผมตอนนี้ผมใช้เน็ตอะไรผมใช้เน็ต AIS นะ ช่วงเย็นๆจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ช่วง peak ๆของ4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็จะเป็นเหมือนกัน ไม่รู้ทำไม สงสัยคู่สายแถวนี้มันน่าคนน่าจะใช้เยอะมั้ง โอเค หมดเรื่องเน็ตละ เราโฟกัสกันที่เกมฮะ อยู่ข้างหน้าเราครับ มีTrapper scan แล้วก็มันจะ detect ขึ้นมาเลยข้างล่าง โอเค ไป เจอละ
Monster Dome.
เฮ้ย นี่มันไอ้นี่ skill
Hunter down.
โอ้ย เยี่ยม ทำไมเจ้าเจอเจ้าไม่ติ๊กว่ามันอยู่ใส่ล่ะ โอ้จิ้มหน้า จิ้มหน้า
Inbound.
จิ้มหน้า
Hunter defense erupted.
เรียบร้อย <laughs> ไหนวะ โอ้ ไม่โดน ไกลไป ไกลก็เอา auto cannon ยิง ไปไหนว้าไปไหนอยู่
Dome coming down.
มีการแยกละน่าตัวจริงอยู่นี่อย่าคิดว่าเราไม่เห็น ไปนู่นละ Twin Link Auto Cannon นี่ดีนะสำหรับของป้าเรนน็อก คือ damage หนักพอสมควรกระสุนเยอะด้วย แล้วก็แรงดีดไม่สูง โดยรวมแล้วคือดีอะตัวนี้ แล้วก็มี skill Gap Close นะครับ เป็น ผมไม่รู้มันเรียกมันชื่ออะไรแต่ปกติผมเรียกว่าเขาเรียกนะ hero landing อ่ะ <laughs> มันแบบกระโดดขึ้นไปแล้วก็ พุ่งลงมาต่อยพื้นด้วยท่า landing hero ประมาณนั้น
Hey, let's kill this thing!
โอ้ มี buff มี buff เยี่ยม
The monster has evolved.
โอ้โห ขึ้น second stage แล้ว เร็ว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 เลยฮะ แล้วคนนี้เขาก็เล่น monster โหดเป็นทุนเดิมด้วย บอกเลยว่า งานหนักแน่ อย่าเข้ามา ถอยไป ยิงช้าไปนิดหนึ่งเพื่อน ไปนู่นละ โอเคเห็นละ น่าจะพุ่งตัวไปทางนู้นแล้วนะโอเคใช่ มา อ้าวไม่อยู่ อ๋อทางนู้นทางนู้น มีคนติ๊กนะครับว่า <coughs> มันไปคือเขาไปอยู่ในถ้ำ โอเคเดี๋ยวต้องเข้าไปดักข้างหน้า วัดกันที่ความเร็วเลยอันนี้ ว่า monster กับเราใครจะเร็วกว่ากัน เสียงอยู่ด้านซ้าย ไม่ใช่ หายไปแล้ว โอ้โห โอเค ออกมาข้างนอกนี่ โดน รอบนี้ดัดดิ้งสวย
Hunter down.
คนเจอแม่งโดนดาว ต่อย โอ้ เหมือนรู้เลยว่าจะกระโดดลงหัว โอ้
Hunter returned to the dropship.
แล้วไปยืนคู่กันทำไมตรงนั้น ไม่เข้าใจ
Down.
ลั่นลั่นลั่นให้
Dropship timer increased.
โอ้ยชิต
Reinforcements inbound.
ถอยก่อนเลยแม่งเอ้ย
Hunter returned to the dropship.
โอเค โอ้โห โดดออกมาเป็นพืชเลย แม่ โอเคเห็นละ มาร์คเขียวๆอันนี้เป็น skill ของคาร์บอทนะครับที่เขายิงมา แล้วก็รอบๆมันจะแบบโดน spot หมดเลย น่าจะระยะประมาณ70กว่าเมตรถึง80เมตรได้มั้งถ้าไกลกว่านั้นก็จะหลุดละ
The monster has evolved.
stage 3นะครับ แย่ละดีเลย อู้อ้าวปล่อย skill ฟรีเลย เย่
The relay is vulnerable. Get in range.
Yeah. Back to relay. ต้องเปิดไมค์คุยแล้วไม่งั้นเละแน่ แต่นานๆทีจะเจอแมตช์มันๆงี้สักครั้งหนึ่งก็เอาเหมือนกัน เอาแล้วไง โอ้
Hunter returned to the
นั่นไงฮะ เรียบร้อย ไปแล้วฮัปเปอร์เรา
Monster trapped.
ไปไหน สวัสดี คือเป็นคนที่เล่นเก่งนะคนเนี้ยบอกตามตรง แล้วก็สู้ได้ยาก คือรับมือยากมากเลย คือเจอเขานี่น่าจะรอบที่3มั้ง ก็ยังรู้สึกว่า <laughs> เก่งมากพอสมควร
Relay field at maximum strength.
ตำหน้า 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 ตำหน้า
Dome coming down.
ตัวจริงไหม
Hunter down.
เฮ้ เฮ้ แลกหมัดกันไหม แลกหมัดกันไหมล่ะ เวท ไม่ แลกหมัดไหมล่ะ โอเค อู้ รอบนี้ชนะเว้ย ว้าว หวังว่าจะได้ประมือกับคนนี้อีก <laughs> ผมชอบมาก มันมาก